มันขึ้นไปลองคาราโอเกะพี่น้อง เมื่อคืนไปร้องคาราโอเกะมานะครับ ห้ามแคปนะห้ามแคปห้ามแคปนะห้ามแคปห้ามแคปนะห้ามแคป
มาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องราวสุดฟินสำหรับคู่เพื่อนซีคู่นี้ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับเรื่องราวของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือบอสบิ๊กธิติวุฒิวารุณกับคู่เพื่อนสนิทสุดซีอย่างสาวเบสรักวนีคำสิงห์นั่นเองซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมทั้งคู่นะคะก็ได้ทำเอา เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยถึงขั้นฟินกันไปตามๆกันเลยละค่ะโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับสาวเบสรักวนีคำสิงห์นะคะได้มีการไลฟ์สดค่ะขณะที่เจ้าตัวนะคะกำลังนั่งรับประทานอาหารอยู่นั่นเองโดยในบางช่วงบางตอนนั้นทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะก็ได้มีการแกะกุ้งให้สาวเบสรักวนีคำสิงห์นะคะได้รับประทานอีกด้วยซึ่งช็อตนี้แหละค่ะคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่าทำเอา เอฟ ซี แฟนคลับถึงขั้นฟินกันไม่หยุดเลยทีเดียวนะคะและล่าสุดนี้ค่ะคุณผู้ชมโอ้โหทำเอา เอฟ ซี แฟนคลับถึงกับไม่ได้พักในความน่ารักของทั้งคู่อีกแล้วเมื่อทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะได้มีการโชว์รูปภาพคู่ค่ะกับสาวเบสรักวนีคำสิงห์นะคะในโทรศัพท์ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นเองพร้อมกับบอกอีกด้วยนะคะว่าเมื่อคืนเนี่ยไปร้องคาราโอเกะมาห้ามแคปนะห้ามแคปพร้อมกับบอกอีกด้วยนะคะว่าได้ผ้าห่มผืนใหม่มาแล้วเบสคำสิงห์เนี่ยเอาผ้าห่มมาให้นั่นเองโอ้โหคุณผู้ชมงานนี้เนี่ยจะน่ารักขนาดไหนนะคะเดี๋ยวไปชมคลิปกันค่ะ
มันขึ้นไปลองคาราโอเกะพี่น้อง เมื่อคืนไปร้องคาราโอเกะมานะครับ ห้ามแคปนะห้ามแคปห้ามแคปนะห้ามแคปห้ามแคปนะห้ามแคป พาหน้าไปกินเขามาขึ้นนี่พี่น้อง ได้ผ้าห่มพื้นใหม่แล้วนะครับผ้าห่มเบคำสิงเอาผ้าห่มให้ ที่ผมประจำตัวพื้นใหม่แล้วพี่น้อง เพื่อนมาเอาอันผ้าห่ม เอฟ ซี ฝากมาให้ เป็นรูปหน้าเพื่อนก็เลยบู
และหลังจากที่โมเมนต์ดังกล่าวนะคะได้ถูกเผยแพร่ออกไปบนโลกโซเชียลแล้วเนี่ยก็ทำเอา เอฟ ซี แฟนคลับค่ะได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะคะแซวบอสบิ๊กกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมบางก็บอกว่าเสื้อก็หน้าเบสผ้าห่มเนี่ยก็รูปหน้าเบสอีกคงจะหลับฝันดีเนาะบอสบิ๊กผ้าห่มผืนนี้เนี่ยคงห่วงน่าดูนะคะบางก็บอกว่าคิดถึงเพื่อนหล่อลูกน่ารักมากนะคะบางก็ได้มีการเข้ามาแซวค่ะบอกว่าขิงเก่งมากผ้าห่มเนี่ยน่าจะไม่ได้ซักและห่มตลอดทุกคืนแน่ๆและนี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็คือคอมเมนต์ของ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะที่ได้มีการเข้ามาแซวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวละค่ะคุณผู้ชม โอ้โห ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่เพื่อนสนิทสุดซี้นะคะสำหรับทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับสาวเบสรักวนีคำสิงห์ที่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยคอยจับตามองกันที่สถานะความสัมพันธ์ของทั้งคู่ละค่ะ ต่างก็ลงเรือจิ้นคู่นี้เนี่ยกันไม่หยุดเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ได้มีการเชียร์คู่นี้อีกด้วยค่ะ ให้เลื่อนขั้นจากคู่เพื่อนซี้นะคะ ไปสู่คู่จริง โอ้โห งานนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรกันต่อไปค่ะ คุณผู้ชมก็ต้องรอติดตามกันแล้วล่ะค่ะ